สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวในส่วนของ การลบ ข้อมูลนะครับ หรือว่าความจำในตัวเครื่อง ซึ่งหลายๆคนที่ใช้ Android เนี่ย ค่อนข้างที่จะมีปัญหาในส่วนของ ความจำนะครับ ที่ มันเต็มเร็วนะ บางทีเราก็ไม่รู้ เอ๊ะ ทำไม ไม่ได้เพิ่ม ไม่ได้อัปโหลดเพิ่ม ทำไมความจำมันเหลือน้อยลงทุกวันนะครับ นี้เราจะมาดูวิธีการนะครับ ก็คือเข้าไปดูที่ ตัวจัดไฟล์ก่อนนะครับ ว่าความจำของเราเนี่ย ตอนนี้มันมีอยู่เท่าไหร่นะครับ ก็ ตอนนี้เครื่องนี้ลบบ้างแล้วนะครับ ลบออกบ้างเราจะเหลือที่ 20.6 กิกนะครับ จาก ความจำทั้งหมดที่จะเก็บได้เนี่ย 32 กิกนะครับ แล้วทีนี้เราก็มาดูในส่วนของ การลบนะครับ ข้อมูลนะครับ บางส่วนนะที่เราสามารถทำได้นะครับ เราเข้าไปที่ตั้งค่าก่อน นะครับ อ้อลืมบอกไปนะครับ มือถือเครื่องนี้ใช้เป็นระบบ Android นะครับ ก็เป็น Samsung A6 Plus นะครับ ก็เป็นมือถือที่มันยังไม่เก่ามาก แล้วก็ยังถือว่าไม่ล้าสมัยเท่าไหร่ นะครับ 2 ปีนิดๆนึงนะครับ อายุการใช้งาน เราเข้าไปที่ตั้งค่านะครับ ตั้งค่าคือตัวนี้นะครับ ตั้งค่าแล้วก็เราเข้าไปที่แอปนะครับ แอปพลิเคชัน ตรงนี้นะครับ เมื่อเราเข้าไปเราจะเห็นนะครับ แอปที่เราดาวน์โหลดไว้นะครับต่างๆนะ เราก็มาเช็คดูนะครับ ตัวไหนที่มันกินพื้นที่บ้างนะครับ อย่างตัวนี้นะ เครื่องมืออ่านออกเสียงข้อความเนี่ย นะครับ 196 เมกนะครับ ตัวนี้กิน หน่วยความจำไปเยอะนะครับ ผมก็เลยปิดไว้นะครับ ยังไม่ได้ใช้ นะ ปิดไว้ นะครับ ตัวไหนอีกนะครับ พวกความจำไปเยอะเนี่ย ผมจะปิดไว้หมดก่อนนะครับ อันดับแรกนะครับ ก่อนที่จะลบข้อมูลออกนะครับ อันนี้เกมยังใช้อยู่ก็ ยังไม่ต้องลบนะครับ แล้วก็จะมีในส่วน Excel เห็นไหมครับ 327 เมกนะครับ ผมก็ปิดไว้นะครับ ตรงนี้ พอเราปิดปุ๊บนะครับ ความจำเราก็จะเพิ่มขึ้นทันทีนะครับ อันนี้ วิธีแรกเนาะ ที่มาดู Facebook บ้างนะครับ Facebook เห็นไหมครับ กินความจำไปเท่าไหร่ นะครับ 561 เมก นี่แหละที่เราจะต้อง ทำการลบข้อมูลบางส่วนหรือว่าการล้างแคชนะครับ ผมใช้วิธีล้างแคชออกนะครับ ก็เข้าไปที่ Facebook นะครับ เข้าไปที่แอปพลิเคชัน Facebook นะครับ มันจะบอกว่าที่จัดเก็บเท่าไหร่ครับ 774 เมกนะครับ ที่จะเก็บภายในเนาะ ผมจะกดเข้าไปดู เห็นไหมครับ มันจะมีแอปพลิเคชันข้อมูลแคชรวมนะครับ ทีนี้สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือกดลบแคชนะครับ ในส่วนด้านล่างนี้ นะครับ มันก็จะบอกว่าให้ลบแคช เราก็กดเข้าไปนะครับ ตรงนี้ นะครับ213 เมกหายไปนะครับ แล้วก็ back กลับนะครับยังไม่ต้องทำอะไรเพิ่มนะครับ แค่กดลบ cache อย่างเดียว นะครับยังไม่ต้องหยุดใช้งาน นี่เราก็ไปไล่ดูในส่วนที่ มันกินหน่วยความจำเยอะๆนะครับ ที่ใช้หน่วยความจำเยอะๆว่ามีตัวไหนอีกบ้างนะครับ มาไล่ดู หลักๆแล้วก็จะมี Facebook มี Line แล้วก็ YouTube นะครับ ที่ กินเนื้อที่ไปนะครับ Google พวกนี้ก็ค่อนข้างเยอะแต่ว่าต้องใช้อยู่ นะครับ แต่ว่าเครื่องนี้อย่างที่บอกเครื่องนี้ก็ ลบทุกสัปดาห์นะครับ มันก็จะเหลือแค่มี cache แค่ 23.49 นะครับ ผมก็จะใช้วิธีลบ cache นะครับ ลบออกไป ให้เหลือ0ใช่ไหมครับ ที่หลักๆที่เราใช้นะครับ เอาหลักๆผมลบเร็วเกินไปโทษที ตัวไหนอีกบ้างที่เราต้องใช้เยอะนะครับ จากเฟซ Google ไปแล้ว ที่เราจะต้องใช้ บ่อยนะครับ อีกตัวหนึ่งที่กินพื้นที่ก็จะเป็นในส่วนของ Line นะครับมาดู Line กัน นี่ Excel ผมปิดไว้แล้วเมื่อกี้นะครับ ดูส่วนของ Line บ้างนะครับ ว่า Line กินเนื้อที่ไปเท่าไหร่ IG ดู IG ก่อน IG 123 เมกนะครับ นะผมกดเข้าไปนะครับที่จะเก็บเป็น 228 แสดงว่า cache มันต้องเพิ่มแน่นอน นะครับ 105 เมกครับ ก็ทำการลบ cache นะครับ กดปุ่มล่างนี้นะลบ cache เหลือ0แล้วนะครับ เช็คต่อไปนะครับ ตัวไหนที่เราใช้บ่อยนะครับ นะส่วนตัวก็ใช้Lazada ด้วยLazada นะครับ ผมก็ใช้เยอะนะตัวนี้นะครับ ดูซิว่ามัน กินเนื้อที่ไปเท่าไหร่ cache นะครับ 73 เมกเศษลบนะครับ เหลือ0นะครับ มาไล่ดูตัวไหนอีกนะครับ ที่เราใช้บ่อยๆ Line นะครับ นี่พระเอกเลยนะครับ กดเข้าไปที่ Line นะครับ แล้วก็ ที่เก็บเนาะ เห็นไหมครับ cache ที่ Line เท่าไหร่ 618 เมก ถือว่ามากอยู่นะครับ แล้วก็กด ลบ cache นะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้ใช้เวลานิดนึงนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างเยอะนะเห็นไหมครับ เหลือ0แล้วนะ เราก็ back เข้าไปนะครับ เพื่อไปลบตัวอื่นต่อ นะ ตัวไหนอีกบ้างที่เราใช้เยอะ Map นะครับ ไม่ค่อยใช้นะครับ พวกนี้ไม่ค่อยใช้ มันก็จะยังไม่ มากเท่าไหร่ดู Messenger นะครับ25 เมกลบออกนะครับ ลบ cache ให้เหลือ0ซะนะครับ ตัวไหนอีกนะครับ ที่มันเยอะกิน หน่วยความจำเยอะนะครับของเรานะ PowerPoint นะ ผมไม่ค่อยใช้นะครับ ปิดไว้นะครับ ปิดไว้ก่อน นะ ตัวสุดท้ายนะครับที่เยอะจริงๆเนี่ยนะครับดู Shopee ก่อน Shopee Shopee นะครับ เข้าไปที่เก็บเนาะ ผมเพิ่งลบไปนะครับสัปดาห์ที่แล้วมันก็เลยไม่ค่อยมากเท่าไหร่ นะครับ แต่ก็ต้องลบนะครับ พวกนี้ พวกกินเนื้อที่เยอะๆ แล้วก็แคชมันจะเพิ่มมากขึ้นตามที่เรา ดูนะครับ Word ผมก็ปิดไว้นะครับ 277 เมก Yahoo Yahoo ดูซิ ที่เก็บ 2 เมกกว่า <laughs> นะครับ ไม่ค่อยได้ใช้ช่วงนี้นะครับ ก็เลยไม่มากเท่าไหร่ ตัวสุดท้ายที่จะไปดูนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ YouTube นะครับ YouTube นี่ที่เก็บนะครับ เท่าไหร่ 709 เมกนะครับ เห็นไหมครับ แอปแค่ 144 ข้อมูล 190 นะครับ แต่ว่ามันมีแคชเข้ามาอีก 375 เมกนะ ตัวนี้ก็กิน เนื้อที่ไปละนะครับ 300 กว่าเมกกดลบแคชเข้าไปนะครับ โอเค หลักๆผมแนะนำแค่นี้นะครับ ตัวไหนที่ ไม่ค่อยได้ใช้ก็ปิดนะครับ ตัวไหนที่เราใช้บ่อยๆ ก็มาลบแคชออกนะครับ ทีนี้มาดูบ้างว่า หลังจากที่เราลบแคชไปแล้วเนี่ย นะครับ หน่วยความจำมันจะเหลือเท่าไหร่นะครับ เรากลับไปที่ตัวจัดการไฟล์นะครับ เช็ค เห็นไหมครับ หายไปกิกหนึ่ง เห็นไหม ครั้งแรกมันประมาณ 20.6 เนาะ ตอนนี้เหลืออยู่ 19.2 กิกนะครับ ก็ ถือว่าลบไปประมาณตีไป 1 กิกก็แล้วกันนะครับ 1 กิกนี้ก็ทำให้เครื่องเราเร็วขึ้นนะครับ สำหรับเครื่องไหนที่ข้อมูลเยอะ 1 กิกนี่ก็ถือว่าช่วยได้เยอะอยู่ นะครับ โอเคนะครับ ผมก็ ขอจบรีวิวเท่านี้นะครับสำหรับ การลบข้อมูลหรือว่าลบแคช นะครับของเครื่อง Android นะครับ คลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ ขออภัยไว้ที่นี่ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ